สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์ลาอรุณพลเลขที่ยี่สิบเอ็ดสวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุภัทรโตเปลี่ยนเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพันธนมงคลสุขเลขที่สิบแปด
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงพิมพ์พัฒน์เสรีเลขที่สิบ
ผมชื่อเด็กชายสุกิจสุขรุ่งครับเลขที่เก้าครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์ศรีโชคเลขที่เจ็ดครับ
เด็กชายสุครับเลขที่สิบครับ
พวกเรามาจากกลุ่มที่สามวันนี้จะมานำเสนองานเรื่อง ปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงศิริรัตน์เพิ่มสุข
มาจากชั้นมอะไรคะ
มหนึ่งทับห้า
น้องคิดว่าปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวคืออะไรคะ
น่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดค่ะ
แล้วผลกระทบคืออะไรคะ
คือคนในครอบครัวน่าจะทะเลาะกันบ่อยๆค่ะ
แล้วน้องคิดว่าแนวทางการแก้ปัญหาคืออะไรคะ
เอ่อ น่าจะชวนครอบครัวมาทำกิจกรรมเยอะๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อทันชนกค่ะ
มาจากชั้นมอะไรคะ
มสองทับหนึ่ง
น้องคิดว่าปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวคืออะไรคะ
ก็พวกปัญหาต่างๆ ก็อย่างเช่นไม่เข้าใจกันบ้าง การเรียนบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วผลกระทบเนี่ยคืออะไรคะ
ก็ส่งผลกระทบว่าหนูไม่มีความสุขเลยในบางครั้งเขาแบบเหมือนเขาจะกดดันเกินไปอะค่ะ
แล้วน้องมีแนวทางการแก้ปัญหาอะไรที่อยากจะแนะนำไหมคะ
ก็ค่อยๆคุยกันปรับความเข้าใจกันค่ะ คิดว่าก็น่าจะปรับตัวได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ
ครับ
ท่านชื่ออะไร
เอ่อเลิศพงศ์อุตโมทครับ
แล้วมาจากมอะไรคะ
มสองทับหกครับ
เอ่อชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเต้ครับ
เต้คิดว่าอะไรคือความขัดแย้งทางครอบครัวคะ
เอ่อเกิดจากความคิดเห็นไม่ลงรอยกันครับ
เราเต้คิดว่าผลกระทบเนี่ยคืออะไรมั่งคะ
เอ่ออาจจะไม่เกิดการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นได้ครับ
แล้วเต้มีแนวทางการแก้ไขอะไรมั่งคะที่อยากจะบอก
ก็ต้องเอ่อยอมรับความคิดเห็นเสียงส่วนมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อชานิน่าแสงแก้วค่ะ
อยู่มอะไรคะ
สี่ทับห้าค่ะ
พี่คิดว่าอะไรคือความขัดแย้งในครอบครัว
ก็น่าจะการทะเลาะกัน น่าจะเรื่องแบบใช้จ่ายในครอบครัว ค่าใช้จ่าย
แล้วพี่คิดว่าอะไรคือผลกระทบจากความขัดแย้งในครอบครัว
ก็น่าจะพ่อแม่ไม่ให้ตังค่าขนมมั้งแบบ เออแบบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไป
แล้วพี่มีแนวทางการแก้ปัญหาในความขัดแย้งในครอบครัวยังไง
ก็ประหยัดอดออมแบบมีเงินก็ฝากนะคะ แล้วก็ใช้ของแบบซื้อแค่ของใช้ที่จำเป็น แล้วก็ไม่ใช้ซื้อรุ่ยซื้อร่าย
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
พิชยาภาค่ะ
พี่อยู่มอะไรคะ
อ่าห้าห้าทับหกค่ะ
พี่คิดว่าอะไรคือปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวคะ
อ่า ความไม่ความที่ว่าพวกเขาไม่ได้เข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ไม่ยอมฟังเหตุผลของกันและกันค่ะ
แล้วพี่คิดว่าผลกระทบจากการขัดแย้งในครอบครัวคืออะไรคะ
ผลขัดแย้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเพราะว่าพ่อแม่ทุบตีลูก แล้วก็ชอบโทษลูกว่าทุกอย่างเป็นความผิดของลูกไม่น่าให้กำเนิดมา จึงกาจึงแบบว่ากลายเป็นว่าเกิดทำให้เด็กเป็นโรคซึมเศร้าได้
แล้วพี่มีแนวทางการแก้ปัญหายังไงคะ
ก็โทรหากรมสังคมสงเคราะห์ไม่ก็กรมสุขภาพจิตให้เขาช่วยหรือไม่ก็ไปพบจิตแพทย์ เพื่อเป็นงานที่ดีถ้าหากเราตรวจตรวจพบว่าลูกของเราหรือว่าคนในครอบครัวเราเป็นผู้ป่วยจิตเวชจะรักษาได้เร็วกว่า ถ้าหากช้ากว่านี้ มันก็อาจจะสายเกินไป
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
เฉลิมชัยทองเกิดครับ
พี่อยู่มอะไรคะ
มหกทับห้าครับ
พี่คิดว่าอะไรคือปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวคะ
การนอกใจกันครับ
แล้วผลกระทบจากความขัดแย้งในครอบครัวคืออะไรคะ
ทำให้ครอบครัวนั้นไม่อยู่สุขสบายครับ มีเกิดเรื่องทะเลาะกันครับ
แล้วพี่มีวิธีการแก้ปัญหายังไงคะ
ถ้ามีปัญหาอะไรกันก็ควรใจเย็นๆครับค่อยๆคุยครับ อย่าใช้แต่อารมณ์
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการทำคลิปรายงานสัมภาษณ์แล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มสรุปผลการสัมภาษณ์ไปทีละหัวข้อกันดีกว่าค่ะ โดยเราจะเริ่มจากหัวข้อปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว จากการสัมภาษณ์ทางระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก นะคะ เราได้พบว่าปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวส่วนใหญ่มักเป็นเรื่องของผลการเรียน ยาเสพติด ปัญหาด้านการเงิน และความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันค่ะ หัวข้อที่สอง ผลกระทบจากปัญหาความขัดแย้ง จากการสำรวจพบว่าผลกระทบส่วนใหญ่คือ การทำร้ายร่างกาย การนำมาซึ่งความแตกแยกและเกิดการทะเลาะวิวาทกันค่ะ หัวข้อที่สาม แนวทางการแก้ไขปัญหา จากการที่เราได้ไปสัมภาษณ์กันมาทุกคนได้ให้คำแนะนำว่า เราควรใช้เหตุผลคุยกัน ไม่ใช้อารมณ์ ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน และใช้เวลากับครอบครัวให้มากขึ้นค่ะ